สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวภาคดึก เอ็น บี ที ประจำวันเสาร์ที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ำคืนนี้คุณผู้ชมพบกับดิฉันพัชชาภัทรเดชาธรรม
ดิฉันชรินทิพย์จิรเกียรติโภคิน
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาที สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่ง จากพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต ไปยังพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยในพระบรมมหาราชวัง ในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในการนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์โดยเสด็จในการนี้ด้วย เมื่อเสด็จพระราชดำเนินเข้าพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวารของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร พระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์รัชกาลที่เก้า และพระพุทธมหาราชปริวัติ ซึ่งประดิษฐานในพระที่นั่งบุษบกมาลา ทรงกราบ จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะ และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย กราบถวายบังคมพระบรมอัฐิ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ และพระอัฐิสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ซึ่งประดิษฐานที่พระแท่นนพดลมหาเศวตฉัตร สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับการถวายความเคารพของผู้ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท แล้วประทับพระราชอาสน์ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก และพระสงฆ์ แปดสิบเก้า รูป สวดพระพุทธมนต์จบแล้ว พระมหาโพธิวงศาจารย์ วัดราชโอรสาราม ขึ้นนั่งบนธรรมาสน์ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนดูหนังสือเทพพระราชทาน แก่เจ้าพนักงานพระราชพิธี เชิญไปปักที่จงกลธรรมาสน์ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรม พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร พระมหากษัตริย์รัชกาลที่เก้า แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ ตลอดระยะเวลาแห่งการครองสิริราชสมบัติ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยแปดสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรครบทุกภูมิภาค ทรงทราบถึงความเป็นอยู่รวมทั้งปัญหาต่างๆ โดยได้พระราชทานความช่วยเหลือเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน และพระราชทานพระราชดำริเพื่อแก้ไขปัญหาแก่ราษฎร ได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวพระราชดำริที่พระราชทานเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตแก่คนไทย ทรงชี้แนะแนวทางเรื่องความพอควร พออยู่ พอกิน โดยเน้นการพึ่งตนเองเป็นหลัก นอกจากนี้ได้พระราชทานแนวพระราชดำริเพื่อแก้ไขปัญหาของชาติ ด้วยหลักการเข้าใจเข้าถึงพัฒนา คือให้พยายามเข้าใจปัญหา เข้าถึงประชาชน และร่วมกันพัฒนา รวมทั้งแนวพระราชดำริทฤษฎีใหม่ เป็นการจัดการทรัพยากรน้ำและที่ดินเพื่อการเกษตร เป็นแนวพระราชดำริที่ได้รับการยอมรับโดยทั่วไป พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร เป็นพระมหากษัตริย์นักพัฒนา ด้วยพระองค์ทรงทุ่มเทกำลังพระวรกายและกำลังพระสติปัญญา ในการทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้านการพัฒนาอย่างจริงจัง เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ราษฎร โดยพัฒนาความเป็นอยู่เพื่อให้ราษฎรมีปัจจัยสี่เพียงพอในการดำรงชีวิต และพัฒนาคนให้มีคุณภาพ มีความสามารถในการประกอบการงาน เพื่อสร้างความมั่นคงให้ชีวิต ทรงเน้นความสามัคคีและความปรองดองกัน ในการร่วมกันประกอบกิจกรรมใดๆก็ตามประสบความสำเร็จ